นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้น กับรถจักรยานยนต์ Honda Wave 125i โฉมปาวานนะครับ ทีเนี้ยก่อนที่จะไปดูรถ Honda Wave นะครับเดี๋ยวครูก็เล่าเหตุการณ์กันว่า เช้าวันศุกร์วันนี้นะครับ ช่วงเช้าเนี่ยคือครูก็สอนนักศึกษาเนี่ยนะครับ ให้ฝึกหัดถอดประกอบศึกษาการทำงาน เกี่ยวกับระบบส่งกำลังงานด้วยสายพานนะครับ หรือถ้าเรียกให้ถูกต้องเนี่ยเขาจะเรียกว่าระบบส่งกำลังงานแบบ CVT นะฮะ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับครูกับพี่ปุ้ยเนี่ยก็มาทำการเปลี่ยนลูกปืนคอนะครับ ให้กับรถ Yamaha Fino ทีนี้ในช่วงตอน 11:30 น.ในระหว่างที่ครูกำลังปรับแต่งค่าความตึงของลูกปืนคออยู่นะครับ ก็มีผอ.ศูนย์เด็กเล็กอยู่แถวแถวโรงเรียนครูเนี่ยนะครับ ท่านก็เดินมาบอกว่า อาจารย์มาดูรถให้หน่อยรถสตาร์ทไม่ติด นะครับก็คือคันนี้นะครับ สตาร์ทไม่ติดครูก็เลยละมือจากการทำ Yamaha Fino แล้วก็เดินมาที่รถเวฟคันนี้นะครับแล้วครูก็เอามาจอดอยู่ที่ตำแหน่งนี้ ทีนี้เวลาครูเอารถมาซ่อมนะครับหรือมีคนเอารถมาให้ครูซ่อมเนี่ยคือครูก็ต้องถามก่อนว่า มันมีปัญหาหรือมีอาการอย่างไรนะครับท่านผอ.ก็บอกว่า เมื่อช่วงเช้าเนี่ยให้ลูกสาวเนี่ยเอาแกลลอนไปซื้อน้ำมันเบนซิน ทีนี้หลังจากเอาแกลลอนไปซื้อน้ำมันเบนซินเสร็จปุ๊บ ก็เอาน้ำมันที่ซื้อเนี่ยเติมใส่เข้าไปในรถ แล้วมันก็สตาร์ทติดพอมันติดได้สักครู่หนึ่งแล้วมันก็ดับ นะหลังจากมันดับแล้วเนี่ยก็พยายามสตาร์ทยังไงมันก็ไม่ติด นะท่านผอ.ก็เลยเข็นรถอยู่แถวแถวโรงเรียนครูเนี่ยแหละเอามาให้ครูดูนะครับ ทีนี้เมื่อครูฟังลำดับเหตุการณ์แล้วว่ามันมีความเป็นมาอย่างนี้นะครูก็มาที่รถของท่านผอ.นะครับ พอมาถึงปุ๊บสิ่งที่ครูจะทำนะฮะครูก็มาเปิดสวิตช์กุญแจดู นะครับพวกสัญญาณไฟอะไรก็มีหมดเพราะแกก็แจ้งอยู่ว่า แบตเตอรี่แกเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับสตาร์ทคือเครื่องมันหมุนนะครับ ก็มาลองสตาร์ทดูนะครับก็คือสตาร์ทหมุนแต่เครื่องไม่ติด ทีนี้ครูก็เลยนะครับเปิดเบาะ เปิดเบาะ ทีแรกตอนเปิดเบาะมาตรงนี้จะมีฝาครอบอยู่นะแต่ตอนนี้คือครูรื้อออกไป พอเปิดเบาะเสร็จปุ๊บพี่ปุ้ยไปปิดสวิตช์กุญแจก่อน ปิดไปก่อนนะครับ เปิดเบาะเสร็จครูก็เปิดสวิตช์กุญแจปิดสวิตช์กุญแจอยู่ประมาณ5เที่ยวแล้วก็ฟังเสียงว่าปั๊มเนี่ยมันทำงานไหมเปิดสวิตช์กุญแจ ปิดสวิตช์กุญแจ เปิดใหม่ เดี๋ยวเสียงปั๊มทำงานเนี่ยท่านอาจจะได้ยินไม่ชัดนะครับแต่คือครูเช็คแล้วเนี่ยปั๊มมันทำงาน นะครับ ทีนี้หลังจากปั๊มมันทำงานเสร็จปุ๊บครูก็ลองสตาร์ทเครื่อง ไม่ต้องครับนะลองสตาร์ทเครื่องก็คือเครื่องมันหมุนเป็นปกติรอบเป็นปกติแต่มันไม่ติดนะครูก็เปิดฝาถังออก ทีนี้พอเปิดฝาถังออกเนี่ยนะครับครูก็เอานิ้วเนี่ยนะครับจิ้มลงไปนะน้ำมันมีอยู่ประมาณสักเกือบครึ่งถัง เอานิ้วเนี่ยจิ้มลงไปแล้วครูก็มาดมก็ปรากฏว่าได้กลิ่นน้ำมันดีเซล นะมีน้ำมันดีเซลปนอยู่ส่วนน้ำมันดีเซลเนี่ยคือเกิดจากการที่ลูกสาวของท่านผอ.เนี่ยเอาแกลลอน ที่มีน้ำมันดีเซลค้างอยู่ในถังเนี่ยไปเติมใส่น้ำมันเบนซิน หรือมันเป็นแกลลอนเปล่าแต่ว่าเด็กปั๊มเนี่ยหรือเจ้าหน้าที่ปั๊มเนี่ยเอาน้ำมันดีเซลเนี่ยใส่แกลลอนมาให้อันนี้คือครูไม่รู้นะครับแล้วก็ไม่ได้ไปสนใจอยากจะรู้ตรงนั้น ครูก็แค่แต่เพียงมาพิสูจน์ว่าในถังน้ำมันเชื้อเพลิงของรถคันนี้ มีน้ำมันดีเซลเนี่ยปนอยู่ มันเลยทำให้สตาร์ทไม่ติด ทีนี้จะทำอย่างไรนะครับ ถ้าเครื่องยนต์เบนซินแต่ไปเติมน้ำมันดีเซลเข้าไป มันจะทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดแต่ไม่ได้ทำให้เครื่องยนต์พัง สิ่งที่เราต้องทำก็คือนะครับดูดเอาน้ำมันที่อยู่ในถังออกมา ทีนี้การดูดออกเนื่องจากถังเนี่ยมันลงไปข้างล่างลึกนะครับเดี๋ยวครูจะใช้วิธีนะครับเปิดฝาครอบปั๊ม นะครับแล้วก็จะถอดตัวสายตัวนี้ออกแล้วก็จะหาสายยางมาสวม แล้วก็จะเปิดปิดสวิตช์กุญแจให้ปั๊มเนี่ยมันดูดน้ำมันไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันแห้งถัง หรือเท่าที่มันจะดูดออกไปได้ แต่ถ้าเกิดท่านใดบอกว่าจะเอาสายยางใส่เข้าไปแล้วก็พยายามยัดสายยางให้ลงไปที่ตำแหน่งต่ำสุดแล้วดูด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละวิธีที่ท่านจะทำนะครับ เดี๋ยวของครูจะใช้วิธีเนี่ย ถอดตัวเนี้ยแล้วก็เปิดสวิตช์แจให้ปั๊มเนี่ยมันดันน้ำมันมาในถังเรื่อยๆนะครับ นะ แล้วหลังจากคิดวิธีการดังนี้เสร็จนะครับ ครูก็ให้พี่ปุ้ยเนี่ยขอตังค์ท่านผอ.นะครับ100 บาท แล้วก็ไปซื้อน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์9อะไรครับ
91ครับ
91 มานะครับดังนั้นเดี๋ยวครูจะดูดน้ำมันในถังออกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพอดูดเสร็จเติมน้ำมันเบนซินเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะมาติดให้ดูใหม่ว่ามันติดได้จริงหรือเปล่านะครับ ขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ก่อน
ไม่ซื้อแล้วซื้อออนไลน์ไปเยอะ
นะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับ ทีนี้ครูเนี่ยนะครับกับนักเรียนนะครับ ก็ทำการดูดน้ำมันที่อยู่ในถังออกนะครับ ก็จะได้น้ำมันมานะครับ เกือบเกือบเต็มแกลลอนนะครับ อันนี้มันเป็นแกลลอนน้ำมันเครื่องของบางจาก ถ้าเต็มแกลลอนเนี่ยมัน4 ลิตร เนี่ยท่านจะเห็นมันกระเพื่อมอยู่ตรงเนี้ย ก็แสดงว่ามีน้ำมันดีเซลหรือน้ำมันโซล่าแล้วแต่เราจะเรียกเนี่ยนะครับ ปนอยู่ในถังเนี่ยเกือบเกือบ4 ลิตรเนี่ยนะ เห็นนะเนี่ยที่มันกระเพื่อมอยู่ พอครูกับนักเรียนเนี่ยนะครับ ดูดน้ำมันที่อยู่ในถังออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครูก็ไปถอดหัวเทียนออกนะครับ แล้วก็ให้พี่ปุ้ยเนี่ยไปเป่าทำความสะอาดหัวเทียน เพราะว่าหัวเทียนเนี่ย มันก็จะเปียกแฉะน้ำมันดีเซลนะฮะอารมณ์เป่า หลังจากนั้นครูก็เปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยสตาร์ทไล่น้ำมันนะครับ ที่มันค้างอยู่ในสาย นะก็สตาร์ทน่าจะเกิน100 ทีนะฮะสตาร์ทเท้าไปเรื่อยๆ แล้วก็ประกอบหัวเทียนกลับเข้าไป แล้วก็ทำการสตาร์ทนะมันก็ยังไม่ติด ก็ถอดหัวเทียนออกมาเป่าทำความสะอาดใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็สตาร์ทอีกไม่กี่ทีนะครับ ก็ประกอบหัวเทียนกลับเข้าไปใหม่ ทีนี้สตาร์ทอีกครั้งเดียวก็ติดแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะให้ปวินเขาสตาร์ทให้ดูนะครับเอาสตาร์ทเท้าก่อนเปิดสวิตช์กุญแจ นี่นะสตาร์ทติดแล้วนะ สังเกตจากบังโคลนมันดิ้นเลยนะครับ นี่นะฮะอ้าวดับเครื่อง สตาร์ทมือ นะครับ ก็เป็นนั้นว่าดับเครื่องเลยครับ Honda Wave 125i นะครับโฉมปาวานคันนี้นะครับ สาเหตุที่ไปซื้อน้ำมันมาเติมใส่แล้วมันสตาร์ทติดสักครู่หนึ่งแล้วมันดับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติดอีกเลยนะครับ ก็คือเกิดจากมีน้ำมันดีเซลเนี่ยนะครับ อยู่ในถังน้ำมัน แล้วจากต้นคลิปที่ครูบอกนะครับ คือครูไม่ได้สนใจอยากจะรู้ว่า ไอ้น้ำมันดีเซลที่มันอยู่ในถังน้ำมันเนี่ย มันเป็นน้ำมันดีเซลที่ค้างอยู่ในแกลลอนเก่า แต่ไม่ใช่แกลลอนอันนี้ของครูนะ แกลลอนของทางบ้านเขานะครับ เป็นน้ำมันดีเซลที่ค้างอยู่ในแกลลอนเก่า หรือว่าทางปั๊มเนี่ยเติมน้ำมันดีเซลใส่มาให้เต็มแกลลอนที่เอาไปซื้อนะครับ เอาเป็นว่ามีปัญหาสตาร์ทไม่ติดครู นักเรียนของครูนะครับ ก็ช่วยกันแก้ไขปัญหานะครับ จนรถผอ.ศูนย์เด็กเล็ก เขาสามารถสตาร์ทติดได้นะครับ ก็เก็บไว้เป็น อุทาหรณ์นะครับ เป็นกรณีศึกษานะครับ เวลาจะเติมน้ำมันนะครับ ก็มีข่าวอยู่บ่อยๆ รถเก๋งที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน แต่เติมน้ำมันดีเซลเข้าไป หรือรถกระบะที่ใช้น้ำมันดีเซล แต่เติมน้ำมันเบนซินเข้าไปนะครับ เวลาไปเติมน้ำมันก็เสียสละเวลาสักนิดนึงนะครับ หันไปมอง เจ้าหน้าที่ปั๊มว่าเขาหยิบหัวจ่ายมาเติมให้เราเนี่ย ถูกต้องตามที่เราสั่งหรือเปล่านะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ